ทีนี้เขาก็มาตัดมันนี่ออก
เซาะออก ครับ
อันนี้ออก ไม้แผ่นเดียว
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วเนาะ หาเบิ่ง
บ่มีหายากหายาก
หายากแล้วเนาะจั่งซี้เนาะ อันนี้เป็นไม้แผ่นเดียวแม่นบ่ครับ
ไม้แผ่นเดียวกัน
เพิ่นเอามาเฮ็ดอิหยังครับตัวนี้
ฮะ
เอามาเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดหมอน
ไสลองสาธิตเบิ่งดูครับ
หมอน
สาธิต
นี่เรานอนลงไง นี่แหละ
โอ้ โอ้กางออก
ยังเจ้า กลางออกกัน เอาผ้า เมื่อก่อนกับผ้า
ผ้ารองแหน่จักหน่อย
มาหมุนหัวมันก็หมุนเนี่ยตัว
อ๋อ ครับผม
สมัยก่อนเนี่ย
โอ้ เป็น
เป็นหมอน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
นั่นน่ะ
อ๋อ เป็นหมอนเก่าเก่า
เนี่ยเจ้าบ่า
อันนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ เอามาประกบกันเลยหรือจั่งใด
แผ่นเดียวไม้แผ่นเดียว
ไม้แผ่นเดียวเนี่ย
นั่นแหละ เนี่ยเขาตัดออกเขาเรื่อยเรื่อย้
โอ เลื่อยมาเจาะมา อันนี้ออก
นั่นทีนี้เขาก็มาตัดมันนี่ออก
เซาะออก ครับ
อันนี้ออก
ก็เป็นหมอนเนาะ
เป็นหมอน
โอ้ เป็นภูมิปัญญาอีหลี
ทีนี้ ทีนี้เขาก็มาตัดนี่ตัดนี่เลาะออก
ครับผม ครับ
ใช้ได้
อืม
ไม้แผ่นเดียว
ครับผม ครับ โอ้
กับผ้าม่า
ครับ
ก่อนผ้าม่าผ้าไหมเขาห้องนี่เขาก็หมุนนอน
ครับ โอ้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
ไม้แผ่นเดียว
หาเบิ่ง
บ่มีหายากหายาก
หายากแล้วเนาะจั่งซี้เนาะอ๋อ
หายาก หายาก พวกเขายังเกิดสมัยนั้น
<chuckles>
บ่รอดว่าปีแล้วบ่ เรียกไว้ในวัดอะ
ครับ
ก็พอดีเขาหัวเขาหมุน